หนูไม่ได้ท้องแต่ทำไมประจำเดือนหนูไม่มา สาเหตุของประจำเดือนไม่มานะคะจำแนกออกได้เป็นสองกลุ่มค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะก็คือประจำเดือนไม่มาแบบปฐมภูมิ วัยมีประจำเดือนโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่อายุ เก้าถึงสิบแปด ปี แต่ถ้าหากว่าน้องนะคะ อายุ สิบแปด ปีแล้วประจำเดือนก็ยังไม่มา แนะนำว่าควรไปพบแพทย์ค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ ประจำเดือนไม่มาแบบทุติยภูมิ กลุ่มนี้นะคะจะหมายถึงสาวๆที่เคยมีประจำเดือนแล้ว อยู่ดีๆนะคะ ประจำเดือนก็ขาดหายไปติดต่อกันเกิน สาม เดือน โดยที่ไม่ได้ตั้งครรภ์ค่ะ สาเหตุที่ทำให้เกิดการประจำเดือนขาดแบบทุติยภูมินะคะ ก็ได้แก่ หนึ่งนะคะ ระดับฮอร์โมนในร่างกายไม่สมดุล สองนะคะ เกิดจากความเครียด สามนะคะ น้ำหนักตัวมากหรือน้อยกว่าปกติ สี่ เกิดจากการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่ใช้แรงมากเกินไป ห้านะคะ อาจเกิดภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบหรือ PCOS หก เกิดจากการรับประทานยาบางชนิด เช่น ยาเม็ดคุมกำเนิด ยาลดความดันโลหิต เจ็ด ค่ะ มีปัญหาสุขภาพนะคะ เช่น ผู้ป่วยโรคต่อมไทรอยด์ มีเนื้องอกต่อมใต้สมอง หรือโรคที่เกี่ยวกับมดลูก แปด ค่ะ กำลังเข้าสู่วัยทอง หรือวัยหมดประจำเดือน